เจอประจำตอน ล่าท้าผีกับเพื่อน เส้นของไหว้
อยู่บ้านเขาตึกเขาอ่ะอย่าลบหลู่นะเว้ยไม่ต้องตั้งใจถือไว้ เราต้องทำการเส้นแล้วก็ไหว้ไปให้เขา ในจุดธูปก่อน อธิษฐานขอให้ อาหารเนี่ยที่เรามาไหว้ ส่งไปบุญไปถึงเขา ให้เขาได้กินแต่ของหวานๆของอร่อยๆเห็นปะเฮ้ยเชี่ยมาแล้วว่ะ เฮียบอกแล้วบอกแล้ว นี่หลอนเลยได้ยินเสียงปะได้ยิน โอ้โหสูดด้วย โอ้ย โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้อ้วนเขามาไหว้
เอาเอาไม่รู้นึกว่ามากิน
เจอประจำ เก่งแต่ปาก
ตึกนี้มันไม่มีคนอยู่มาห้าปีแล้ว เฮ้ยพี่แต่อย่าไปกลัวเว้ยที่นี่กูเชี่ยว มาบ่อยเฮ้ยไม่มีหรอก เหี้ยเหี้ยเหี้ยบอกแล้วเสียงอะไรวะ
เจอประจำ หลอน
เฮ้ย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 
เจอแล้วว่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่า ชัดเลยเฮ้ยเอ้ย อุ้ย เออไปต่อ หน้ากูเองแหละ
เจอประจำ ของอาถรรพ์
เฮ้ย ตุ๊กตาเด็ก คือห้องนี้เว้ยมันคือห้องที่เขาทำพิธีเพราะว่าตัวผู้หญิงอ่ะที่เขาอยู่ตึกนี้ที่เขาเสียชีวิตไปแล้วคือเขาไม่สามารถท้องได้เพราะเขาเป็นหมันทีนี้เขาอยากได้ลูกมากก็เลยแบบมาทำพิธีขอแล้วทีเนี้ย พอเขาท้องเว้ยท้องได้ประมาณหกเดือนครึ่งเกิดอะไรรู้ไหม แม่งแท้ง เออในห้องนี้แหละคือแบบเลือดไหลเต็มห้องนี้จริงๆห้องนี้เป็นสีแดงเขาก็เลยทำทำการทาสีดำทับเนี่ย เขาจ้าอุ้ยแม่งหลอนนะ หลอน
เดี๋ยว
ฮะ
อันเนี้ยมันลูกกู
อ้าว
กูเอามาก็ว่ามันหายไปไหนอันเนี้ยมาจากบ้านพกมาตะเกีย
เฮ้ยไม่ใช่มาอยู่นี่
ใช่ของกู
ไม่ใช่เนี่ยเด็กง้อเนี่ยเด็กง้อ
อันเนี้ยของกูเนี่ย เหมือนเนี่ยหน้าเหมือนยังกับแกะกันมาเนี่ย
เจอประจำ ผีชุดขาว
อันนี้อ่ะมันน่าจะเป็น แฟนของเจ้าของห้องที่ผูกคอตายในห้องอ่ะเออ
เฮ้ยพี่
เฮ้ยอะไร
ข้างหลังพี่
เฮ้ย
ข้างหลังครับ
ข้างหลังเลยวะ
ผู้หญิงชุดขาวพี่เฮ้ยอย่ามองพี่อย่ามองพี่เขายืนอยู่งั้นอะพี่
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนวะ
ข้างหลังพี่อะครับใช่ครับเนี่ยอุ้ย
ข้างหลังนี่เหรอ โอ้โห อือหือ เอ้าข้าวเหนียวเนี่ย
เจอประจำ ชอบอำ
ชั้นสามแม่งเฮี้ยนสุด คือโอ้โหแม่งแบบบอกเลยว่าใครมาแม่งชั้นนี้แม่งเจอทุกคนเว้ย
เฮ้ยพี่อย่าดิครับ
ก๊อฟ อย่าปล่อยนะเว้ยจับไว้แน่นๆ
ไอ้เหี้ยพี่โอ้เล่นอะไรวะ
ห้องนี้แม่งหลอนจริงเว้ย
เฮ้ยเหี้ยพี่โอ้ยพี่เล่นอะไรวะเนี่ยจะมาหาผีไม่เจอผีสักทีเจอแต่เด็กอ้วนเนี่ย
เจอประจำ กลิ่นธูป
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราต้องทำพิธีกันก่อนเลย อ่ะถือ ถือ โบราณ
เฮ้ยกูได้กลิ่นธูปอ่ะ กลัวแล้วว่าไม่กลิ่นธูปอ่ะ
ยังไม่ได้จุดเลยนะ
เฮ้ยแล้วกลิ่นมาจากไหนอะ
เชี่ยเหี้ยแม่งหลอนว่ะ
ไปเถอะ เฮ้ยไปเถอะ
ไม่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 คีบไปแล้ว หลบดิ
ไปดิไปแล้ว
นะ ก้าวขาไม่ออก
ไอ้อ้วนไปลูกไปอ้วนไปนี่แหละ
เฮ้ยผมไปก่อนนะพี่
ตะคิวตะคิว
เจอประจำ เหม็นอะไรอ่ะ
เฮีย เฮียโคตรหลอน
บรรยากาศอย่างเย็นเลยอ่ะ
เชี่ยเหม็นอะไรวะ
หืมเหมือนหมาเน่าเลย
เชี่ยโคตรเหม็นพี่ ชักโครกเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเหม็นมากเลย
เฮ้ยนี่เป็นอะไรเนี่ย กูขี้แตก
โอ้ยโอ้ย โหนอกจากขี้แกล้งแล้วยังขี้แตก
เจอประจำ เพื่อนรุมแกล้ง
ตึกนี้มันมีอายุมาห้าปีแล้วแต่รู้ป่ะเขาแม่งเปลี่ยนคนอยู่เจนที่มาอยู่มากว่าสามรุ่นแล้วเพราะทุกครั้งที่เขามาอยู่แล้วอ่ะ แม่งอยู่ไม่ได้เพราะมันชอบมีอาถรรพ์ด้วยถ้าใครมาอยู่แล้วครอบครัวจะแตกแยกแม่งต้องเลิกกันคนไหนที่แบบเป็นคนรักกันถึงรักกันแค่ไหนแม่งก็ต้องเลิกกันเว้ย แล้วแม่งบางบางคนนะไม่ใช่แค่เลิกกันไม่พอแม่งฆ่าตัวตายเชี่ยที่นี่แม่งอาถรรพ์หลอนจริงอ่ะโอ้โหเชี่ยดูตรงนี้ดิ เอาจริงป่ะถ้าพวกมึงไม่มาด้วยกูไม่มาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไปไหนกันวะ
เจอประจำ เจ้าที่แรง
และห้องนี้แหละเป็นห้องที่เขาอยู่ด้วยกันเว้ยเวลาแบบ เฮ้ยฉันไม่อยากเล่าไอ้เหี้ยภาพมันขึ้นอ่ะ
งั้นอย่าเข้าไปเลย
เข้าไปเชี่ยหลอนเฮ้ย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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามากูเป็นพระกูเป็นพระเฮ้ยเฮ้ย
ขอยี่สิบขอขอยี่สิบครับ
มีไหม เฮ้ย อะไรเนี่ยไม่มีลุง
ยี่สิบ
เจอประจำ ผีเข้า
ห้องนี้เว้ยคือเจ้าของห้องอ่ะเขาเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากแต่ตอนก่อนที่เขาจะฆ่าตัวตายอ่ะแม่งเขามีอาการแปลกๆเว้ยแม่งอยู่เฉยๆก็แบบลำขึ้นมาแล้วก็แบบระหว่างทำแม่งก็หยิบหยิบเอากระดาษไปติดตามผนังห้องติดตามห้อง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเนี่ย เป็นไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยจับมันดิเฮ้ยมันเป็นไรอ่ะเฮ้ยก่อน เฮ้ยจับมันไว้
หยุด
เฮ้ยหยุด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  เฮ้ย
เฮ้ย
จับไม่ได้หรอก
มีสาร
ออกไหมเฮ้ยไม่กลัวเฮ้ย
ออกไหม
ออกเฮ้ยกูไม่ออก เฮ้ยมันไม่ออกอ่ะเอาไงดีวะออกไม่ออกเฮ้ยมึงจะออกไหมมึงจะออกไหมจะออกไหมจะออกไหม เฮ้ยจะออกไหม
ออกแล้วออกแล้ว
เฮ้ยพลาดนะ
โอ้กลัวแล้ว
เป็นไงบ้างครับผมกับเจอประจำเวลาไปล่าท้าผีกับเพื่อนครับถ้าเพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์ไหนอีกก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปเลยครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยครับผมกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมและหลายๆฉากที่หนุ่มถ่ายนะเราสามารถดูได้ที่ B Advance นะครับชาว member ทุกคนโอเคงั้นว้ายเหี้ยเหี้ยไอ้กา ไปแล้ว
เขายืนอยู่งั้นนะพี่
ตรงไหนวะ
ข้างหลังพี่อะครับใช่ครับเนี่ย
นี่เหรอ โอ้ย อือ เอ้าข้าวเหนียวเนี่ย
ทำมาซะกูกลัวเลย
ทีนี้เขาอยากได้ลูกมากก็เลยแบบมาทำพิธีขอ ขอจาก เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยว
แล้วปรากฏว่า
อันเนี้ย
อย่าพึ่งดิให้พูดให้จบก่อนเล่าเรื่องมันยาวอย่าพึ่งไปเล่นดิเออ
เฮ้ย นี่ เล่นอะไรวะเนี่ยจะมาจะมาหาผีเนี่ย
ยัง ไม่มีอะลุง
สิบบาท
ไม่มี
ดีนะกูใส่กางเกงกูใส่กางเกงตัวเดียวนะ เรียบร้อย โอ้ย